ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเรือใบสบายกว่าเยอะ เปรียบเทียบโปรแกรมโค้งสุดท้าย Man City ปะทะลิเวอร์พูล ความเข้มข้นในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ เข้ามาสู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลคือสองสโมสรที่จะท้าชิงโทรฟี่สุดยิ่งใหญ่ และงานนี้บอกเลยว่าโปรแกรมของพวกเขามันแน่นอน เนื่องจากจะต้องมีหนึ่งเกมลีกที่จะฟาดฟันกันเองในเดือนเมษายนนี้ ก่อนหน้านี้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีดูเหมือนจะไม่มีอะไรน่าลุ้น เนื่องจากช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง Man City ทำคะแนนทิ้งห่างคู่แข่งไปไกลเหลือเกิน โดยเฉพาะหงส์แดงที่ตามหลังพวกเขาถึง สิบสี่ คะแนน อย่างไรก็ตามทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์เดินหน้าเก็บชัยชนะ แปด นัดรวดในลีก ทำให้ตอนนี้ช่องว่างที่เคยห่างเหลือเกินลดเหลือแค่แต้มเดียวเท่านั้น แถมผลต่างประตูได้เสียบวก ห้า แต้ม ไล่จี้กดดันเรือใบจ่าฝูงแบบหายใจรดต้นคอแล้ว สำหรับตอนนี้ทั้งสองสโมสรเหลือโปรแกรมต้องลงเล่น เก้า แมตช์เท่านั้น และหนึ่งในนั้นจะเป็นเกมที่พวกเขาต้องปะทะกันเองในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียม วันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเกมที่ชี้ชะตาว่าใครจะได้เป็นแชมป์ลีก กระนั้นอีก แปด แมตช์ที่เหลืออยู่ Man City และลิเวอร์พูลก็ห้ามสะดุดเช่นกัน โดยเดอะซันสื่อดังในอังกฤษได้นำโปรแกรมโค้งสุดท้ายของทั้งสองทีมมาเปรียบเทียบกันเพื่อดูว่าทีมไหนจะมีโอกาสที่จะได้ชูโทรฟี่แชมป์ลีกในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ เส้นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังเกมพักเบรกทีมชาติทัพเรือใบสีฟ้าเตรียมเดินทางไปเยือนถิ่นเทิร์ฟมัวร์เพื่อดวลกับเบอร์ลี่ ทีมที่พวกเขาไม่เคยแพ้เลย สิบสี่ แมตช์ที่พบกัน หลังจากนั้นจะเปิดบ้านรับมือลิเวอร์พูลและหวังที่เก็บชัยชนะให้ได้ เพื่อจะได้ทำแต้มฉีกหนีคู่แข่งแย่งบารมีแชมป์ นอกจากนี้เรือใบสีฟ้ายังได้เล่นในบ้านต่อเนื่องในการดวลกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนตามด้วยปะทะวัตฟอร์ดก่อนจะออกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงปลายเดือนเมษายน ต่อจากนั้นก็เปิดบ้านรับมือสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งไม่เคยบุกมาชนะในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมในเกมพรีเมียร์ลีกเลย ตามด้วยการเดินทางไปเยือนกรุงลอนดอนเพื่อปะทะกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ซึ่งถือว่าเป็นงานเกือบยากที่สุดหลังแมตช์ปะทะกับลิเวอร์พูล หากการลุ้นแชมป์ยืดเยื้อไปจนถึงวันสุดท้ายของโปรแกรม Man City มีคิวเปิดบ้านฟาดฟันกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าซึ่งมีสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีมเดอะเรดทำหน้าที่กุมบังเหียน และเชื่อว่าสตีวีจีคงกระตุ้นลูกทีมให้เอาชนะเจ้าบ้านให้ได้ เพื่อเป็นของขวัญสำหรับสโมสรอันเป็นที่รักของเขา อย่างไรก็ตามในช่วงระหว่างโปรแกรมลีก Man City ยังต้องลงแข่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบก่อนรองชนะเลิศและ เอฟ เอ คัพในรอบตัดเชือกที่พบกับลิเวอร์พูลในสนามเวมบลีย์ในขณะที่เกมลีกอีกแมตช์กับวูฟยังไม่มีการกำหนดวันแข่ง เมื่อมองจากภาพรวมแล้วต้องยอมรับว่าแชมป์เก่าค่อนข้างได้เปรียบพอสมควร เพราะพวกเขามีเกมหนักแค่สองแมตช์นั่นก็คือการรับมือลิเวอร์พูลและเยือนเวสต์แฮมแต่กระนั้นการสู้กับทีมที่ต้องหนีตกชั้นอาจจะสร้างปัญหาให้กับเรือใบสีฟ้าได้เช่นกัน โปรแกรมเก้าแมตช์สุดท้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันเสาร์ที่ สอง เมษายน เบิร์นลีย์รายการเยือน วันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน ลิเวอร์พูลรายการเหย้า วันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน ไบรตันรายการเหย้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน วัตฟอร์ดรายการเหย้า วันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน ลีดส์ยูไนเต็ดรายการเยือน วันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดรายการเหย้า วันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม เวสต์แฮมยูไนเต็ดรายการเยือน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม แอสตันวิลล่ารายการเยือน ยังไม่กำหนดวันวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์รายการเยือน เส้นทางลิเวอร์พูล สำหรับโปรแกรมของลิเวอร์พูลงานนี้เหล่าสาวกเดอะค็อปต้องยอมรับว่าพวกเขาเจอกับงานสุดหินเหลือเกิน เพราะคู่แข่งค่อนข้างโหดกว่า Man City ฉะนั้นถ้าหงส์แดงอยากคว้าแชมป์ลีกก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อจะได้สะสมแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีสมัยที่ ยี่สิบ หลังหมดช่วงฟีฟ่าเดย์หงส์แดงต้องเปิดรังแอนฟิลด์ปะทะวัตฟอร์ด ซึ่งต้องบอกว่านี่คือเกมที่ง่ายที่สุดของช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆ เพราะหลังจากนั้นลิเวอร์พูลต้องเจอกับงานหนัก ชนิดเข็นครกขึ้นภูเขา เริ่มด้วยการไปเยือน Man City จากนั้นเตรียมทำศึกแดงเดือดต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งกำลังลุ้นอันดับท็อปโฟร์และ ห้า วันให้หลังก็ต้องระเบิดเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์พบกับเอเวอร์ตันที่อยู่ในช่วงดิ้นรนหนีการตกชั้น ตามด้วยการไปเยือนนิวคาสเซิลซึ่งที่เซนต์เจมส์ปาร์คพวกเขาทำได้แค่เสมอแบบไร้สกอร์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ต่อไปก็ต้องฟาดฟันกับทีมที่ลุ้นโควต้าบิ๊กเอียร์อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ ขณะที่สองเกมสุดท้ายของซีซั่นถือว่าไม่หนักไม่เบา เพราะเยือนเซาท์แฮมป์ตันกับรับมือวูฟ ขณะที่เกมต้องพบกับแอสตันวิลล่าซึ่งมีเจอราร์ดกุมบังเหียนยังไม่มีการกำหนดวันแข่ง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหากคล็อปแอนด์โคสามารถบุกไปคว่ำ Man City ถึงบ้านพวกเขา นอกจากจะทำแต้มแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงแล้ว จะทำให้พวกเขามีกำลังใจฮึกเหิมในการสู้กับโปรแกรมโหดที่เหลืออยู่ด้วย ทั้งนี้ถ้าลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ มันจะกลายเป็นหนึ่งในการคัมแบ็กคว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีเลยทีเดียว โปรแกรมเก้าแมตช์สุดท้ายลิเวอร์พูล วันเสาร์ที่ สอง เมษายนวัตฟอร์ดรายการเหย้า วันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน Man City รายการเยือน วันอังคารที่ สิบเก้า เมษายนแมนยูไนเต็ดรายการเหย้า วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเอเวอร์ตันรายการเหย้า วันที่ สามสิบ เมษายนนิวคาสเซิลรายการเยือน วันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมท็อตแนมฮอสเปอร์รายการเหย้า วันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคมเซาท์แฮมป์ตันรายการเยือน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์รายการเหย้า ยังไม่กำหนดวันแอสตันวิลล่ารายการเยือน ลิเวอร์พูลจะฝันค้างไหม เปิดชื่อทีมไหนบ้างเคยเหมาคว้าสี่แชมป์ พูดได้เลยว่าลิเวอร์พูลทีมดังของเมืองผู้ดีมีโอกาสเหมาคว้าสี่แชมป์ในซีซั่นนี้สูงไม่น้อย หลังประสบความสำเร็จในศึกคาราบาวคัพไปแล้ว หงส์แดงยังอยู่บนเส้นทางของการไล่ล่าแชมป์อีกสามรายการ แม้จะมี Man City เป็นกระดูกชิ้นโตเนื่องจากทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาหมายมั่นปั้นมือรวบคว้าที่เป็นแชมป์เช่นกัน และแน่นอนว่าไม่ลิเวอร์พูลก็ต้องเป็น Man City ที่ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งผิดหวังในการซิวแชมป์พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ ครับเนื่องจากทั้งสองฝ่ายถือเป็นคู่ต่อกรโดยตรงของกันและกัน แถมดีไม่ดีหงส์แดงกับเรือใบสีฟ้าอาจเผชิญหน้ากันในนัดชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกเพิ่มอีกก็เป็นได้หากต่างฝ่ายสามารถกรุยทางจากรอบแปดทีมและรอบตัดเชือกได้สำเร็จ กระนั้นก็ดีถึงขณะนี้ทีมจากแอนฟิลด์มีโอกาสสร้างชื่อเป็นทีมแรกของอังกฤษที่ได้โทฟี่สี่รายการไปครอบครองแต่เพียงผู้เดียว ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ครับแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวครับซึ่งทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ประสบความสำเร็จไปแล้วจากการดวลลูกโทษคว่ำเชลซี ต่อการคว้าสี่แชมป์ในวงการฟุตบอลมีการบัญญัติเอาไว้ว่าจะต้องเป็นการได้แชมป์สี่รายการเมเจอร์เท่านั้นไม่นับรวมถ้วยใบเล็กใบน้อยซึ่งอาจเตะกันแบบทัวร์นาเมนต์หรือนัดเดียวรู้ผลแต่อย่างใด ยกตัวอย่างเช่นฟุตบอลสโมสรโลกของฟีฟ่าและฟุตบอลซุปเปอร์คัพของยูฟ่าซึ่งจะไม่นับรวมเป็นแชมป์สำหรับการคว้าโทฟี่สี่รายการ ฉันใดก็ฉะนั้นแมนยูไนเต็ดเคยสร้างผลงานคว้าทริปเปิลแชมป์หรือแชมป์สามรายการใหญ่ได้ในซีซั่นเดียว ฉันใดก็ฉะนั้นแมนยูไนเต็ดเคยสร้างผลงานคว้าทริปเปิลแชมป์หรือแชมป์สามรายการใหญ่ได้ในซีซั่นเดียว หนึ่งเก้าเก้าแปดถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้า อันประกอบด้วยพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและแชมเปี้ยนลีกยกเว้นลีกครับที่ทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันหยุดแค่รอบแปดทีมโดยบุกไปพ่ายสเปอร์สามต่อหนึ่ง ถึงกระนั้นหากจะว่ากันถึงการคว้าสี่แชมป์อย่างไม่เป็นทางการหรือสี่แชมป์แบบสมอ้างบาเยิร์นมิวนิกทีมดังของเมืองเบียร์เคยทำได้มาแล้วในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ กับการคว้าแชมป์บุนเดสลีกา เด เอฟ เบโพคาวและแชมเปี้ยนลีกตามด้วยแชมป์สโมสรโลกในอีกไม่กี่เดือนต่อมาซึ่งไม่นับรวมแต่อย่างใด คล้ายกับกรณีของบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของกวาร์ดิโอลาซึ่งกวาดโทฟี่มาเชยชมได้มากถึงหกใบในปี สองพันเก้า ทั้งแชมเปี้ยนลีกลาลีกาโกปาเดเลสโมสรโลกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและสเปนิชซุปเปอร์คัพ แต่อย่างที่บอกในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีทีมลูกหนังอังกฤษที่คว้าแชมป์ได้สี่รายการมาก่อนและที่ใกล้เคียงที่สุดก็เป็นแมนเต็ดในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าแปดถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้า นั่นเองที่ได้สามแชมป์ กระทั่งซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า Man City ทีมร่วมเมืองประสบความสำเร็จได้ทริปเปิลแชมป์เช่นกันแต่มีศักดิ์ศรีด้อยกว่าปีศาจแดงเนื่องจากเป็นการเหมาคว้าแชมป์สามรายการในประเทศทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและลีกคัพ ส่วนถ้วยแชมเปี้ยนลีกเรือใบสีฟ้าซึ่งยังไม่เคยไปถึงดวงดาวมานานจนบัดนี้จอดป้ายในซีซั่นนั้นที่รอบแปดทีมจากกดประตูทีมเยือนหลังเสมอกับสเปอร์ทีมจากพรีเมียร์ลีกเช่นกันด้วยสกอร์รวม สี่ต่อสี่ อันที่จริงในซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า เรือใบสีฟ้าได้แชมป์คอมมิตี้ชิลด์ด้วยแต่ไม่นับเป็นแชมป์ใบที่สี่อย่างเป็นทางการแต่อย่างใด จบจนซีซั่นนี้เพื่อนบ้านของแมนยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าทริปเปิลแชมป์อีกรอบแต่มีศักดิ์ศรีเหนือกว่าเดิมเทียบได้กับทีมจากโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าแปดถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้า เนื่องจากพวกเขายังมีสิทธิ์เป็นเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและแชมเปี้ยนลีกหลังดวลลูกโทษพ่ายเวสต์แฮมร่วงตกรอบ สิบหก ทีมถ้วยคาราบาวคัพไปก่อนแล้ว ไม่เฉพาะทีมจากอังกฤษเท่านั้นแต่ขอย้ำว่า ไม่เคยมีทีมจากห้าลีกใหญ่ในยุโรปเช่นกันที่ผงาดคว้าแชมป์ได้ครบทั้งสี่รายการ อย่างไรเสียหากนับรวมลีกชาติอื่นๆด้วยเซลติกคือสโมสรเดียวที่เคยทำสำเร็จในซีซั่น หนึ่งเก้าหกหกถึงหนึ่งเก้าหกเจ็ด จากการคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพแชมป์ลีกสกอตแชมป์สกอตติชคัพและแชมป์สกอตติชลีกคัพ สรุปทีมฟุตบอลที่เคยได้แชมป์สี่รายการบาเยิร์นมิวนิกซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ บุนเดสลีกา เด เอฟ เบ โพคาวแชมเปี้ยนลีกสโมสรโลก เรอัลมาดริดซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด สเปนิชซูเปอร์คัพยูฟ่าซูเปอร์คัพสโมสรโลกแชมเปี้ยนลีก เปแอสเชซีซั่น สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ลีกเอิงเฟรนช์คัพเฟรนช์ลีกคัพเฟรนช์ซูเปอร์คัพ เรอัลมาดริดซีซั่น สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ยูฟ่าซูเปอร์คัพสโมสรโลกลาลิกาโกปาเดเล บาร์เซโลนาซีซั่น สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ยูฟ่าซูเปอร์คัพสโมสรโลกลาลิกาโกปาเดเล บาเยิร์นมิวนิกซีซั่น สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม ซูเปอร์คัพเยอรมันบุนเดสลีกา เด เอฟ เบ โพคาวแชมเปี้ยนลีก เซลติกซีซั่น หนึ่งเก้าหกหกถึงหนึ่งเก้าหกเจ็ด ยูโรเปียนคัพลีกสกอตสกอตติชคัพสกอตติชลีกคัพ พ่อหมอป้ายแดงโอซิลฟันธงลิเวอร์พูลเหมาสี่แชมป์ไหวไหม เมซุตโอซิลมิดฟิลด์ทีมเฟเนบาเช่ออกโรงฟันธงถึงโอกาสประสบความสำเร็จในซีซั่นนี้ของลิเวอร์พูลหลังจากทีมแกร่งแห่งพรีเมียร์ลีกมีโอกาสเหมาคว้าแชมป์แบบเบ็ดเสร็จทั้งสี่รายการ อดีตจอมทัพอาร์เซนอลเคยค้าแข้งในลีกเมืองผู้ดีนานถึงแปดปีก่อนย้ายไปวาดลวดลายในลีกตุรกีเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และด้วยเหตุที่การแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้กำลังเป็นไปได้อย่างสูสี โดย Man City ถูกลิเวอร์พูลซึ่งชนะรวดในลีกเก้านัดหลังทำแต้มไล่ตามเหลือแค่แต้มเดียวแล้วหงส์แดงจึงมีโอกาสแซงหน้าเรือใบสีฟ้าไม่น้อย พร้อมกันนี้ทั้งสองทีมยังมีลุ้นซิลโทฟี่แชมเปี้ยนลีกเช่นกันรวมถึงถ้วย เอฟ เอ คัพที่ต้องฟาดเกือกกันเองในรอบตัดเชือกด้วยแต่โอซิลทวีตข้อความเลือกกะเก่งสถานการณ์ของสองถ้วยใบใหญ่เท่านั้นโดยเชื่อว่าทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะป้องกันแชมป์ลีกได้ อย่างไรก็ดีอดีตขุนพลทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ มองว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะพาหงส์แดงคว้าถ้วยหูใหญ่ไปครองได้เป็นสมัยที่เจ็ดของสโมสรเนื่องจากถูกจับสลากให้พบกับเบนฟิก้าทีมที่อ่อนที่สุดในรอบแปดทีมแม้ในรอบต่อไปเรดแมชชีนจะต้องบู๊กับผู้ชนะระหว่างไบเยิร์นมิวนิกกับบียาร์เรอัลอีกทั้งอาจโคจรมาเจอกับ Man City อีกรายการในนัดชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกก็เป็นได้ สุดท้ายแล้วกองกลางวัย สามสิบสาม ปีได้เอ่ยถึงศึกเวิลด์คัพปลายปีนี้ว่าทีมชาติอังกฤษของกุนซือแกเรธ เซาเกต มีสิทธิ์สมหวังไม่น้อยเนื่องจากมีพัฒนาการที่น่าประทับใจโดยทีมสิงโตคำรามผ่านเข้าไปถึงรอบตัดเชือกฟุตบอลโลก สี่ ปีก่อนที่รัสเซียและเข้าชิงชนะเลิศศึกยูโร สองพันยี่สิบ และพ่ายการดวลลูกโทษตัดสินต่ออิตาลี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ